ควนทวนทวนอยู่ <laughs> เฮ็ดอิหยังกิน
อยู่กับธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัดบ่
ติดซุปทำไมสมอยู่กับไอสมุนไพร
ซุปหน่อไม้ส้มกับไอสมุนไพรแล้วก็สิจี่ข้าว ลวกผักไว้แล้ว จี่ข้าวใส่ไข่ว่าซั่นแล้วว่า ปีแล้วก็ปิ้งไว้แล้ว ปิ้งปีซุปหน่อไม้ส้ม ลาวนิยมใช้ อั่น ธรรมชาติ ต้ม ต้มหน่อไม้ส้มใส่เห็ดสิซุป
ไม่อยากทำ
อยากทำเพราะมีความสุขในการทำ โดยใช้ฟืนนะคะเพื่อนค่ะ
เธอเห็นหน่อไม้ฉันก็ไปเก็บมาเธอไปดูที่นั่น
บรรยากาศ หืม
ไปเห็นหน่อไม้ฉันก็ไปเก็บมาเธอก็ไปถ่าย
อืม
สันสะอ่อน
โอมโคกมาฮอดพี่ตัน
เออ
เดี๋ยวใส่ ใส่หน่อไม้
พูนอยู่โต๊ะ สะอ่อนว่า
นี่ล่ะโคกหนองนาของแท้พี่น้อง หาอยู่หากินน้ำไห้น้ำหน้าป่งป่งแป้งแป้งไปเนาะไทเกอร์ โอ้เพิ่นไปเก็บหน่อไม้มาเพิ่นสะอ่อน หน่อไม้กับบักพริกสด แล้วสิเอาไปแกงไปจังหันจังเพลหักมาหน่อยหนึ่งหล่นลงแล้ว อืมหักเอาหักเอาเลย หักเอาหักเอาเลย ความสุข ไปวันวันสุขไปวันวันนะพี่น้อง